คำเตือน คลิปนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่ได้แนะนำให้ทำตาม ควรใช้วิจารณญาณในการรับชม
มาขอแก้มือจากรอบที่แล้วหน่อยนะครับผมกับเกมโปรโมทศึกหรือ Fishing War นะวันนี้เรามีอยู่200 point กันนะครับในวันนี้ โอเคเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเนาะเดี๋ยวเราไปลุยพร้อมกันเลยครับผมกับ 2,000 point ในวันนี้นะครับ ไป ลุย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  อันนี้ขอยิงที่10เลยกันนะครับ อุ้ยติดน้ำแข็งเหรอโอ้ ติดอะไรเนี่ย ฉลามทองไม่เข้าเลยเฮีย โคตรอึดเลยอะดูดิ โอ้ตายตายตายแบบนี้คงหมดพอดีนั่นไงหมดจนได้ เอ้ยคอร์สมาแล้วป่ะอุ้ยคอร์สมาผมโอเคไปต่อชีวิตอีกหน่อย แต่จะหมดแล้วเนี่ย โอเคมาครับได้เท่าไหร่ ได้มา800เอ้ยโอเคโอเคได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ มาได้คืนอยู่ผม โอเคฉลามมาครับอ้าววงล้อติดด้วยโอเคขอวงในเลยไม่เอาวงนอกนะขอวงในในนะ1,000 1,000โอเค1,000ผม2,000ไป2,000พัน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 อู้70ไอ้เจ้าเอ้ยโอเคได้มา700ครับมาก็ยังได้อยู่ทุกคนได้คืนอยู่นะครับผม มา มาฉลามทองกันแหละ530ได้อยู่ได้อยู่ แม่งจะหมดอีกแล้วเนี่ยราชาโอ้โหราชาขี้เหนียวชิบหาย อะไรกันครับเนี่ย โอเค200ครับมาเหลือ300วงล้อโอเคสวย ไปขอวงในขอวงในขอวงใน1,000พัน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 โอเคสวย2,000พัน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 สวยครับผมโอเค300มา300มา300มา200มาโอเค2,000ครับผมได้คืนกลับมาแล้วนะครับตอนนี้อุ้ยเชื่อนี่กูจะตายแล้วกู แม่งเกือบไปแล้วทุกคนโอเคปืนฟรีมาด้วย ไปตอนนี้ช่วงบวกแล้วนะครับผมตอนนี้ได้มาโอ้โห40นัดได้หรอโอ้น้อยจัดเลยอะ หาจริงอะไรให้มันบวกเยอะๆได้บ้างวะเนี่ย เนี่ยได้แค่นี้เองอะ40นัดมันน้อยไปแป๊บเดียวก็หมดแล้ว โอ้ตายตายตายแบบนี้กู โอเคฉลามมาผมสวย มาฉลามมาอู้สวยได้อยู่ โอเคราชานี่ไงราชามาแล้วครับผมนี่ไงบวกตอนนี้มา3,000แล้วครับ มาลุยต่อขอลุยต่อเลย มาได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ มามีอีกไหมมีอีกไหม โอ้ราชามาแม่งมาท้ายเกมนะครับผมเฮียโอเคตอนนี้ได้ไม่ที่3,200นะ โอ้แต่ก็เริ่มลดลงเรื่อยๆว่ะ โอเควงล้อมาผมมาเอาวงในนะไม่เอาวงนอกนะไป1,000พันพันพันโอเค1,000ผม2,000 2,000พัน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 เฮียได้ว่ะโอเคขอ3,000 300มา300มาอุ้ย100โอเคได้มาอีก 1,000นะครับผมกลายเป็น 4,000 นะก็ถือว่าโอเคแล้วแล้วกันทุกคนก็ถือว่าคลิปนี้ตอนนี้เราแก้แค้นสำเร็จแล้วนะครับผมจากรอบที่แล้วที่เราเอามาเล่น 1,300 ใช่ไหมแล้วก็ตอนนั้นเล่นจนบวกแล้วก็เสียนะครับผมแต่ตอนนี้คือได้มาแล้วนะครับผมที่ 2,000 นะก็ถือว่าโอเคอยู่นะกันนะผมคลิปนี้ผมขอจบคลิปไว้เป็นที่นี้ก่อนดีกว่าแล้วกันนะทุกคนแล้วเดี๋ยวเราค่อยเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับบาย